เรียนอาจารย์ประจำรายวิชาที่เคารพ ดิฉันนางสาว Kanittha Seehain วันนี้จะมานำเสนอการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ การเปรียบเทียบการเรียนการสอน การเรียนการสอนแบบเดิม ครูผู้สอนมักจะสอนในรูปแบบการบรรยาย และมุ่งให้ความรู้แบบเยอะๆ ซึ่งการเรียนการสอนแบบนี้จะทำให้ความรู้ของผู้เรียนนั้นไม่คงทน การเรียนการสอนแบบปัจจุบัน ผู้เรียนได้มีส่วนร่วมในการเรียนรู้ของตนเองมากขึ้น เพื่อทักษะความเชี่ยวชาญและสมรรถนะที่เกิดกับตัวผู้เรียนในการดำรงชีวิตในสังคม ซึ่งให้ผู้เรียนได้มีโอกาสเลือกเนื้อหาการเรียนรู้ที่ตนเองสนใจ มีความเชื่อมโยงกับสิ่งแวดล้อมของตนเอง สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ค่ะ เด็กควรต้องรู้แนวคิดสำคัญในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ทักษะแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ประกอบด้วย ความรู้เกี่ยวกับโลก ความรู้เกี่ยวกับการเงิน เศรษฐศาสตร์ ธุรกิจ และการเป็นผู้ประกอบการ ความรู้ด้านการเป็นพลเมืองที่ดี ความรู้ด้านสุขภาพ ความรู้ด้านสิ่งแวดล้อม การเรียนรู้สาระวิชาหลักประกอบด้วย ภาษาแม่และภาษาสำคัญของโลก ศิลปะ คณิตศาสตร์ เศรษฐศาสตร์ ภูมิศาสตร์ ประวัติศาสตร์ รัฐ และความเป็นพลเมืองที่ดี ทักษะสำคัญ สาม เรื่องประกอบไปด้วย หนึ่ง. ทักษะชีวิตและการทำงาน สอง. ทักษะการเรียนรู้และนวัตกรรม สาม. ทักษะด้านสารสนเทศ สื่อและเทคโนโลยีค่ะ โครงสร้างพื้นฐาน สี่ ด้านประกอบไปด้วย หนึ่ง. มาตรฐานและการประเมินในยุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สอง. หลักสูตรและการเรียนการสอนสำหรับศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สาม. การพัฒนาครูในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สี่. สภาพแวดล้อมที่เหมาะสมต่อการเรียนรู้ค่ะ การเรียนแบบ Project Based Learning หรือ พี บี แอล นะคะ เป็นการเรียนที่ฝึกให้นักเรียนได้เรียนรู้ผ่านการทำงานจริง หรือที่ครูคอยเป็นเพียงโค้ชที่คอยช่วยเหลืออยู่ข้างๆ การเรียนแบบนี้จะช่วยให้นักเรียนได้ฝึกทักษะในด้านต่างๆ ค่ะ ค่ะ การเรียนแบบ Project Based Learning นะคะ มีการเปลี่ยนวิธีการศึกษาจากเป้าหมาย ความรู้ไปสู่ทักษะค่ะ เปลี่ยนจากครูเป็นหลัก เป็นนักเรียนเป็นหลักค่ะ เรียนโดยการปฏิบัติหรือการเรียนแบบ Project Based Learning นั่นเองค่ะ คุณลักษณะสำคัญของการจัดการเรียนการสอนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด หนึ่ง. บรรยายลดลงและเรียนรู้มากขึ้น ดังนั้นผู้สอนจึงต้องปรับเปลี่ยนบทบาทและรูปแบบการสอนจากการเป็นผู้รู้ เป็นผู้อำนวยความสะดวก หรือเป็นผู้สนับสนุน และสร้างแรงจูงใจให้กับผู้เรียน ลดการบรรยายลง ปรับเปลี่ยนการอธิบายเป็นการออกแบบการสอน จัดเตรียมสิ่งแวดล้อม จัดทรัพยากรเรียนรู้ บูรณาการกิจกรรมที่หลากหลาย รวมไปถึงใช้สื่อการเรียนการสอนใหม่และไอทีเพื่อกระตุ้นให้เกิดความสนใจค่ะ สอง. ผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง เป็นการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลางบนพื้นฐานความคิด สาม ประการได้แก่ หนึ่ง. ผู้เรียนทุกคนมีความแตกต่าง สอง. ผู้เรียนทุกคนสามารถเรียนรู้ได้ สาม. การเรียนรู้เกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลา วิธีจัดการเรียนการสอนในลักษณะนี้ถึงมุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการเรียนรู้ของตนเองมากขึ้น สาม. การใช้ไอทีในการเรียนการสอน การใช้ไอทีในการจัดการเรียนการสอน ถือเป็นรูปแบบการเรียนรู้ที่สนับสนุนการเรียนการสอน ที่เน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลางได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งนี้เพราะความได้เปรียบในด้านความยืดหยุ่นของการเข้าถึงเนื้อหา โดยปราศจากข้อจำกัดด้านเวลาและสถานที่ค่ะ สี่ การประเมินตามสภาพจริง การวัดและการประเมินผลของผู้เรียนในสภาพการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับวิธีการเรียนรู้ที่เกิดขึ้นจริง ผู้สอนส่วนใหญ่ยังคงใช้การทดสอบในรูปแบบของข้อสอบ ทดสอบความจำความเข้าใจจากผู้เรียน ซึ่งหากนำมาใช้กับวิธีการสอนแบบลดการบรรยาย และผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง รวมทั้งการนำไอทีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน โดยไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนให้เป็นการวัดและประเมินผลตามสภาพการเรียนรู้จริงแล้ว ก็จะส่งผลให้ผู้เรียนขาดแรงจูงใจในการเรียนตามไปด้วยค่ะ ทักษะที่เด็กไทยควรมีในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ คือ สาม อาร์ เอส ค่ะ อาร์ หนึ่ง การอ่านออก อาร์ สอง การเขียนได้ อาร์ สาม การคิดเลขเป็นค่ะ แปด ซี เอส ซี หนึ่ง คิดอย่างมีวิจารณญาณและมีทักษะในการแก้ปัญหา ซี สอง ทักษะด้านการสร้างสรรค์และนวัตกรรม ซี สาม ทักษะด้านการร่วมมือและการทำงานเป็นทีม ซี สี่ ทักษะความเข้าใจความต่างของวัฒนธรรม ซี ห้า มีทักษะด้านการสื่อสารสารสนเทศและรู้เท่าทันสื่อ ซี หก ทักษะด้านคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ซี เจ็ด มีทักษะอาชีพและการเรียนรู้ ซี แปด ความมีเมตตากรุณา วินัย คุณธรรม และจริยธรรมค่ะ ดิฉันขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ